อ่ามาอ่านตามครูนะครับ อ่านคำและสังเกต ตัวสะกด นะครับอ่านคำและสังเกตตัวสะกดอ่าเดี๋ยวครูสะกดให้ดูนะออานออานไม่เอกอ่านคออำคำ อ่านคำ ลอสระแอะและ นะครับและ สออะงอสัง กอเอตอเกตสังเกต ตอสระอัวตัว สอสระอะสะ กอดอกดหรือกอสระกอสระโอดอกดนะกอโอดอกดอ่ะฉะนั้นอ่านคำและสังเกตตัวสะกด ก็เหมือนครั้งที่แล้วนะครับการอ่านคำเราก็คืออ่านจากตัวอย่างที่เขาให้มาแล้วให้เราสังเกตตัวสะกดบ้างนะครับตัวสะกดก็คือตัวที่เป็นอักษรหรือพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนั้นๆนะนะในนี้เขาก็ให้เราดูแล้วว่าตัวหนาๆมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็เป็นงองูนะมีมอม้ามีมอม้ามีบอใบไม้อ่ะทีนี้เหมือนเดิมนะครูจะอ่านให้ก่อนหนึ่งรอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสะกดกันอ่ะอ่านตามครูนะครับ เสียงดัง ทั้งสอง ร้องห้าม ถามตอบ รอบดึก นึกถึง ดึงแขน แน่นเหนียว เลี้ยวซ้าย ย้ายของ มองกัน หันตาม สามเดือน เพื่อนช้าง หางแกว่ง แย่งชิง วิ่งแข่ง แสงแดด แปดศอก บอกล่าว อ่าเมื่อเราอ่านแล้วทีนี้มาดูวิธีการสะกดบ้างนะครับ คำแรกเสียงดังนะครับสอสระเอียงองูเห็นไหมนี่ตัวสะกดงองูสอเอียงอเสียงดออะงอดังเสียงดังเห็นไหมมีตัวสะกดเป็นงองูทั้งสองคำเลยอ่ะโอเคทั้งสอง ทออะงอทังไม่โททั้งสอองอสองเห็นไหมมีงองูสะกดเหมือนกันทั้งสองทั้งสอง ร้องห้าม รอองอรองไม่โทร้องหออามอหามไม่โทห้ามร้องห้ามอ่าอันนี้ตัวสะกดเป็นงองูอันนี้ตัวสะกดเป็นมอม้า ถามตอบ ทออามอถามตออบอตอบถามตอบอันนี้มีตัวสะกดเป็นมอม้านะครับตอบก็มีตัวสะกดเป็นบอใบไม้ อ่ะต่อไปรอบดึก รออบอรอบอ่าบอใบไม้ดออึกอดึกนี่กอไก่รอบดึก นึกถึงนออึกอนึกนี่กอไก่ทออึงอถึงงองูนะนึกถึง ดึงแขนดออึงอดึงงองูขอแอนอแขนนอหนู แน่นเหนียวนอแอนอแนนเอกแน่นนะนอหนู หอนอเอียวอเหนียวสระเอียนะแต่ว่าพยัญชนะหอนอหอนอเอียวอเหนียว มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ต่อไปเลี้ยวซ้ายลอเอียสระเอียลอเอียวอเลี้ยวไม่โทเลี้ยววอแหวนสะกด ซออายอซายซายเห็นนะยอยักษ์สะกดมีไม่โทซออายอซายไม่โทซ้าย ย้ายของ ยออายอนะยอยักษ์ยออายอยายไม่โทย้ายยอยักษ์เป็นตัวสะกดขอองอของของเป็นงองูย้ายของ มองกัน มอองอมองอ่างองูเป็นตัวสะกด กออะนอกันนอหนูเป็นตัวสะกด หันตาม หออะนอหันนอหนูตออามอตามมอม้า สามเดือนสออามอสามมอม้าดอเอือนอเดือนนอหนู เพื่อนช้าง พอเอือนอเพื่อนนอหนูนะพอเอือนอเพื่อนเอกเพื่อนชออางององูนะชออางอช้างไม่โทช้าง หางแกว่งหออางอหางงองู กวแองอแกว่งไม่เอกแกว่งงองูนะครับแย่งชิงยอแองอแยงงองูนะไม่เอกแย่งชออีงอชิงงองูเหมือนกันงองูเยอะเลยนะครับวิ่งแข่งวออีงอวิงงองูอีกแล้ววออีงอวิงไม่เอกวิ่งขอแองอแข็งไม่เอกแข่งนะงองูเหมือนกันงองูงองูแสงแดด งองูดอเด็กเห็นไหมสอแองอแสงดอแอดอแดด แปดศอกอันนี้ดอเด็กกอไก่ปอแอดอแปดสออกอศอก คำสุดท้ายบอกกล่าวอันนี้กอไก่วอแหวนบออกอบอก กอลอควบกล้ำกอลอกอลออาวอกล่าวไม่เอกกล่าวนะครับบอกกล่าวอ่าเห็นไหมน้องๆจะลองสังเกตเห็นว่าคำที่เพิ่มมาในหน้านี้จะเป็นคำที่มีตัวสะกดละให้เราสังเกตให้ดีนะฮะตัวไหนเป็นตัวสะกดบ้างอ่ะทีนี้มาดูการผันวรรณยุกต์บ้างนะครับ ภาษาไทยเราเนี่ยดีนะมีเสียงวรรณยุกต์นะครับเหมือนเสียงดนตรีเลยอ่ะทีนี้ลองมาดู การผันอ่าการผันวรรณยุกต์นะครับอ่านผันวรรณยุกต์ออานอานไม่เอกอ่านพออะนอผัน อ่านผัน วอแหวนรอเรือรอเรือนอนเนนเนี่ยนะครับรอเรือสองตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกรอหันนะ วอรอหัน วอรอหันเนี่ย นะครับรอหันก็คือสระอะเหมือนไม่หันอากาศนี่แหละ อ่านเป็นวันเหมือนกันนะวอรอหันนอนะวันนะ วันวอรอหันวันนะ นอนเนนนะ ยุกยออุกอยุกต่อเต่ากรันนะครับ อ่านผันวรรณยุกต์ อ่ะมาดูอักษรกลาง อักษรกลางออะกออักสรอสอนหรือสอรอสอนอักษรกลอางอกลางอักษรกลาง อ่าถ้าเราอ่านอ่าตอนแรกครูจะอ่านให้ฟังแบบไม่สะกดก่อนนะอ่านตามครูนะครับ ไก่ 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 นะครับไก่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  จาจาจ้า จ้าจ๋า จาจ่าจ้าจ้าจ๋า ดำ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  ดำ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  บางบางบ้างบางบาง บางบางบ้าง บางบาง แตนแตนแต้นแตนแตน แตนแตนแต้นแตนแตน เห็นไหมเสียงนี่เหมือนดนตรีเลยเนาะนะครับอ่าสรุปอีกทีหนึ่งอักษรกลางเนี่ยสามารถผันได้อ่าห้ารูปเลยนะครับวรรณยุกต์ทั้งห้าเสียงเลยนะครับก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาฉะนั้นเวลาสะกดมันเหมือนกันทุกคำหนูสังเกตนะคำแรกเนี่ยกสระไอไกเนี่ยนะฮะกสระไอเหมือนเดิมนั่นแหละนะเสียงสามัญก็ไกนะกไอไก กไอไกเอกไก่ กไอไกโทไก่ กไอไกตีไก่ กไอไกจัตวาไก่อ่าอย่างนี้นะครับก็คือ กอไก่เจอกับสระสระอะไรสระไอนะกอไอไก่นั่นเองแล้วก็ใส่วรรณยุกต์เข้าไปนะครับจากที่ตอนแรกครูอ่านไงไก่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 ก็คือเวลาเราใส่วรรณยุกต์ก็เสียงสามัญก็ไก่ไก่เอกไก่ไก่โทไก่ไก่ตีไก่ไก่จัตวาไก่ จออาจาจาเอกจา จาโทจ้าจาตีจาจาจัตวาจ๋าอ่า ดำนะดออำดำดำเอกดำดำโทดำดำตรีดำดำจัตวาดำ บางนะบออางอบ้างนะตัวนี้มีตัวสะกดงองูนะ บออางอบางบางเอกบางบางโทบ้างบางตีบางบางจัตวาบางอ่า ตอแอนอแตนบ้างตัวสะกด แตนตอแอนอแตนแตนเอกแตนแตนโทแตนแตนตีแตนแตนจัตวาแตนนะนะครับอันนี้คือการผันวรรณยุกต์ตามอักษรกลางนั่นเองน้องๆต้องฝึกให้คล่องนะเพราะว่ามันเป็นเสียงดนตรีก็จริงนะครับแต่บางทีเนี่ยเวลาเราจำสระมันไม่ได้เนี่ยจำวรรณยุกต์มันไม่ได้เนี่ยบางทีมันก็เป็นปัญหาในการที่เราจะออกเสียงให้ตรงแต่จริงๆครูแนะนำง่ายๆนะ จำไก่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 นี่แหละให้ได้ถ้าเราจำได้เราไล่ได้เลยนะไก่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 จาจาจ้าจ้าจาดำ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 บาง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 แตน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  ถ้าน้องๆจำอย่างนี้ได้นะครับน้องๆก็จะสามารถผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางได้หมดเลยเพราะว่าเสียงจะเป็นไปแนวนี้ทั้งหมดก็ฝากไว้นะครับถ้าน้องๆชอบก็คลิกไลค์ให้ครูหน่อยนะจะได้เป็นกำลังใจกันนะครับคลิกไลค์คลิกแชร์คลิกติดตามให้ครูด้วยนะนะครับแล้วก็ อยากคุยอะไรก็พิมพ์มาบอกครูได้เลยอยากให้ครูทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาบอกนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ครูจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปครูก็คลิกติดตามไว้ด้วยก็จะเป็นการดีคลิกกระดิ่งไว้ด้วยก็จะเป็นการดีนะครับอ่ะอ่านหน้านี้เข้าใจแล้วไปไปดูหน้าต่อไปกันครับ